สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Healthy Living by BUD นะคะ วันนี้ก็บุตรอยากจะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ของการเข้าโครงการ RISE นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่บุตรอยากจะบอกว่าบุตรอยากเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าตัว Workbook อันนี้นะคะ เป็นหนังสือของของ Young Living นะคะ ที่เขียนโดยคนที่ประสบความสำเร็จใน Young Living นะคะ เขาออกแบบมาแล้วเขียนออกมาในรูปแบบนะคะ Exercise Workbook ที่ทำให้เราเนี่ยทำตามนะคะ แล้วพอเราทำตามเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ทีนี้ค่ะ คนไทยเราโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่าครูเก๋วราลักษณ์นะคะ เป็นโยโยคะ Laughter Ambassador นะคะ คือโยคะหัวเราะนะคะ ได้เป็นผู้นำนะคะในการแบ่งปันแล้วก็พาทุกคนทำกระบวนการ RISE ในทุกๆเช้านะคะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า แล้ว แล้วมีสิ่งที่ Amazing เกิดขึ้นนะคะ บุตรก็มาแชร์ต่อนะคะ ช่วยเหลือคนไทยกันนะคะ คือเรื่องที่บุตรเรียนรู้มาจากครูเก๋เนี่ยค่ะ เนื่องจากตอนนี้จริงๆแล้วโลกเราเนี่ยถึงมันเกิดเกิดบางสิ่งบางอย่างกับโลกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ spiritual เรื่องของพลังงานนิดนึงนะ คือมันมีเรื่องของคลื่นความถี่ชูมานะคะ ซึ่งการที่คนเราอ่ะจะมีสุขภาพดีนะคะ เราต้องมีคลื่นความถี่ที่ใกล้ความถี่ชูมาค่ะ แต่เนื่องจากว่าความถี่ชูมาเนี่ยสมัยก่อนนานนานนานมันไม่ได้สูงมากค่ะ มันอยู่ที่น่าจะเจ็ดมั้งหรืออะไรเลขเจ็ดสักอย่างนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ขึ้นมาสูงถึงสี่สิบนะคะ แล้วมันทำให้มนุษย์เนี่ยความถี่ห่างไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะทำให้มนุษย์เรานะคะ ความถี่ปรับขึ้นไปใกล้ความถี่ชูมาเนี่ยค่ะ ก็คือ Gamma Body Exercise นะคะ ซึ่ง Gamma Body Exercise คืออะไรนะคะ คือกระบวนการค่ะที่ครูเก๋ค่ะเป็นผู้ที่คิดค้นออกแบบมานะคะ ด้วยด้วยประสบการณ์ของครูเก๋ที่ครูเก๋เองเนี่ยเคยป่วยหนักมากนะคะ เคยแบบมีปัญหาถึงคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดมดลูก หรือว่ามีแบบเส้นเสียงอัมพาตนะคะ แต่ว่าครูเก๋ก็หายด้วยโยคะหัวเราะนะคะ และคนที่เป็นอาจารย์ของครูเก๋อะค่ะ ก็คือดรดรเชอร์มันหรืออะไรเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ เป็นคนอินเดียค่ะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นหมอนะคะ เป็นหมอที่เคยป่วยมาก่อนนะคะ แล้วก็หายด้วยโยคะหัวเราะนะคะ ฉะนั้นโยคะหัวเราะเนี่ยบุตรบุตรบอกบุตรเพิ่งมาเรียนรู้จากครูเก๋แล้วบุตรรู้สึกชอบมากอะค่ะ ค่ะ แล้วคือมันดียังไงใช่ไหมคะ คืออ่ะให้ทุกคนลองนึกตามเนาะ สมมุติว่าใครที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของความถี่พลังงานอะไรเงี้ยค่ะ ให้ลองนึกภาพดูค่ะว่า คือคนเนาะเวลาป่วย คนยิ่งเครียดยิ่งป่วย คนยิ่งกังวลยิ่งป่วยไม่ยิ่งแบบ อยู่ในสภาพแวดล้อมไม่ดีอะค่ะ คนมันก็จะยิ่งป่วยอะค่ะ แต่ทีนี้ คนทำไมถึงแบบพอมาโยคะหัวเราะแล้วเขาถึงชีวิตดีขึ้นถึงมีความสุขขึ้นนะคะ ก็เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนพลังงานเลยนะ ยังแบบหายใจเข้าแล้วก็ฮะอย่างเงี้ย คือการหายใจออกอะค่ะฮะมันคือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปอ่ะตอนนี้พี่มดแดงก็อยู่ตรงนี้นะคะ พี่มดแดง RISE ดีมากเลยเนาะ พี่มดแดงก็เคยป่วยเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็หายแล้วนะคะ จากธรรมชาติบำบัด พี่มดแดงก็เข้าร่วม RISE เหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าใครที่ดูบุตรอยู่เป็นสมาชิก Young Living นะคะ แล้ว มาแชร์กันนะคะว่า RISE มันดีขนาดไหนเนาะ เพราะเราจะมาร่วมกันบอกเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะ ให้มาร่วม RISE นะคะ สามารถแชร์คลิปนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คือบุญอยากบอกว่าทุกคนควรมาฝึกจริงๆนะคะ แล้วก็พูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆ แล้วบุญรู้สึกโชคดีมาก และรู้สึกที่บุญโชคดีที่แบบเป็นสมาชิก Young Living เริ่มจากการใช้ Essential Oil กล่องนี้นะคะ อันนี้ก็คือบุตรพกมาข้างนอกเนาะ บุตรอยู่บุตรอยู่หัวหินตอนนี้นะคะ บุตรก็พกเนี่ย Essential Oil กล่องนี้มาที่เป็นเสมือนยาสามัญประจำบ้าน ซึ่งการใช้ Essential Oil กล่องนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพ ในการดูแลสุขภาพผิวพรรณทุกอย่างเลยนะคะ ดูแลลูกตอนหายใจไม่ออก บุตรหายจากโรคนอนไม่หลับจาก Essential Oil กล่องนี้นะคะ รวมถึง กล่องนี้ค่ะทำให้เราเนี่ยเป็นสมาชิก Young Living นะคะ และสมาชิกพอเป็นสมาชิก Young Living เราก็จะได้เข้าร่วมฟรีของครูเก๋ด้วย นอกเหนือจากนี้เนี่ย สิ่งที่มันดีมากๆ และบุตรชอบมาก บุตรรู้สึกรัก Young Living เพราะว่า ทางบริษัท Young Living อะค่ะเขาเปิดโอกาสค่ะ ให้คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยสามารถ เป็นหุ้นส่วนเขาได้หรือเป็น partner ได้นะคะ แล้วก็เปิดช่องทางที่กรณีที่เราเนี่ยสามารถใช้สินค้าแล้วเราชอบอย่างเงี้ยเราก็บอกต่อเพื่อนได้ด้วย โดยที่ทางบริษัทเขาอะค่ะ ก็จะมีให้ค่าขอบคุณสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิก loyalty ด้วยนะคะเนี่ยแนะนำมากๆเลยนะ ให้มา ให้ใช้ Essential Oil แล้วก็มาเข้าร่วม RISE กับครูเก๋กันนะคะ เพราะว่า มันดีมันดีต่อคุณแน่นอนนะคะ เดี๋ยวบุจะบอกคร่าวๆนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือในนี้เขาก็จะมีแบบการ affirm affirmation ก็คือพูดแต่สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองนะคะ เพราะคนส่วนมากเนี่ย ชอบไปโฟกัสกับเรื่องไม่ดีและเรื่องที่ตัวเองไม่ต้องการนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เราประเมินตัวเองก่อนว่าแบบเออคือเอาเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ คนสำเร็จเขาทำอะค่ะ Don't dream your life live your dream คืออย่ามัวแต่ฝันแต่ใช้ชีวิตอย่างฝันนะคะ แล้วก็จะมีกระบวนการต่างๆนะคะ ที่ให้เราทำตามนะ ซึ่งมันแบบเออมันดีมากเลยนะคะ เอาจริงๆนะถ้าไม่ต้องแค่เป็นของ Young Living นะคะ จะเอาไปใช้กับอะไรก็ได้ในชีวิตของเรานะ ก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ บุตรก็มาบอกต่อประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมทำไมมันถึงมาต้องใช้ oil นะคะ เพราะว่า oil เนี่ยมันช่วยปรับความถี่ของเราได้นะคะ Essential Oil เนาะ เวลาที่เราสูดดม Essential Oil เข้าไปภายใน ยี่สิบ วินาทีเนี่ยค่ะ มันเข้าไปสู่สมองแล้วนะคะ ดังนั้นอารมณ์เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ คืออย่างบุตรอย่างเมื่อกี้แบบรู้สึกมึนๆนะคะ บุตรดม Essential Oil ก็รู้สึกว่าแบบเออเปลี่ยนเลย แล้วก็สดชื่นขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ครูเก๋ก็ใช้ในกระบวนการ RISE ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดใครนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาสุขภาพอะไรนะ แต่บุตรว่ากล่องนี้มันตอบโจทย์ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ คลายเครียด นอนไม่หลับนะคะ เป็นหวัดหายใจไม่ออก ท้องอืดยังมีอ่ะ เออ มันแบบหยดดื่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของภูมิแพ้เสริมภูมิคุ้มกันในช่วงโควิดตอนนี้ที่เราต้องปกป้องตัวเองนะคะ แล้วก็มี Pan Away อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยปวดแก้ปวดเมื่อยนะคะ Stress Away คลายเครียด Peace and Calm ให้ความผ่อนคลาย Lavender หรือ Frankincense อย่างเงี้ยค่ะ คือช่วยเรื่องโฟกัส แล้วยังช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ อย่างบุตรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ไม่มีสิวแล้วนะคะ แล้วก็แม้จะนอนน้อยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ก็ยังสามารถดูแลสุขภาพได้ บุตรก็ ใช้ Essential Oil แล้วก็รวมถึงใช้ผลิตภัณฑ์ของ Young Living ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารเคมีนะคะ บุตรก็อยากจะแนะนำทุกคน แล้วก็อยากจะบอกต่อมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยแค่ได้เข้ามาใน RISE เข้ามาใน Young Living อะค่ะ คุณก็จะชีวิตเปลี่ยนแล้วได้เรียนกับครูเก๋ฟรีนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่นะบุตรต้องไปเรียนกับโค้ชเก่งๆนะคะ บุตรต้องเสียเงินเป็นแสนนะคะ คือเรียนกับโค้ชระดับโลกเงี้ย Healthy Living บุตรเสียเงิน สองแสนนะคะ บินไปถึงออสเตรเลีย นะคะ อันนี้แบบของครูเก๋นี่คือครูเก๋เขาเอามาย่อยให้เราแล้วนะคะ แล้วก็ฟรีสำหรับสมาชิกนะคะ ซึ่งกล่องออยนี่ก็ถูกมากนะคะ พูดจริงๆเลย เพราะว่ามันทำให้เราประหยัดค่ายานะคะ เราไม่ต้องกินยานะคะ แล้วก็ได้คอร์สฟรีอีกเยอะ มากๆนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะ อยากมีชีวิตที่ดีนะคะ อยากสุขภาพดีปราศจากสารเคมีนะคะ เพราะตอนนี้นะ มันมีสารเคมีอยู่เยอะมากที่คุณกำลังใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ใช้แต่งหน้า ทาตัว อาบน้ำนะคะ ทุกสิ่งอย่างมันมีสารเคมีที่จะทำให้เราเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆ เราจะเป็นมะเร็งได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ ตอนนี้มีงานวิจัยที่พบว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยค่ะ กลายเป็นเพศเมียไปหมดแล้ว เพศผู้หายไป นะคะ เพราะว่า สารเคมีที่มนุษย์ใช้และก็เทลงน้ำไปนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์โดยตรงเนี่ยค่ะ ก็คือคนสมัยนี้แท้ง มีบุตรยากเป็นมะเร็ง นะ อันนี้บุตรอยากให้ awareness กับทุกคนมากๆนะคะ เพราะว่ามีคนหนึ่งที่ อยู่ใน Young Living นะ ที่เป็นฝรั่งนะคะ ก่อนที่เขาจะมาเจอ Young Living นะคะ เขาอะไม่สามารถมีบุตรละได้ แล้วเขาก็แท้ง แล้วเขาพบว่ามันเป็นเพราะว่าสารเคมีค่ะ เขาก็เลยปรับนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย เลิกใช้ของข้างนอกนะคะ แล้วก็มาใช้ Essential Oil ใช้ของปราศจากสารเคมีใน Young Living นะคะ ปัจจุบันเขามีลูกแล้ว นะคะ แล้วก็หลายๆคนเนาะที่ชอบเรื่องธรรมชาติบำบัดค่ะ อย่างพี่มดแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็หายจากโรคมะเร็งนะคะ ก็มาใช้ Essential Oil หรือ เภสัชกรพี่ออสอย่างเงี้ยค่ะ ที่เคยป่วยแล้วหมอบอกว่าไม่มีทางรอดนะคะ พี่ออสก็รอดแล้ว ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ที่แบบว่าดูฟิตมากๆนะคะ ก็ไม่กินยาแล้วก็ใช้ Young Living นะคะ บุตร ก็บอกทุกคนจากใจเนาะ เออว่า ถ้าเพื่อนเราไปแชร์ไปแบ่งปันชวนเรามาใช้ Young Living อ่ะ ก็ตัดสินใจใช้เถอะ เพราะว่าเราจะได้มีชีวิตดีไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามบุตรอยู่แล้วนะคะ เป็นนักเรียนบุตรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทักมานะคะ สมัครเป็นสมาชิก Young Living ได้นะคะ แล้วบุตรก็จะพาเข้ากลุ่ม พาเข้าคอร์ส แล้วเราก็จะได้แบบมีความสุขสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สั้นๆนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by บุตรนะคะ กด notification ไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าแต่ละอย่างที่บุตรมาแบ่งปันเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวบุตรจะเอาคลิปนะคะ ที่บุตรทำรีวิว RISE ตอนเช้าเผื่อใครอยากเห็นบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เอาไปดูกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากร่วมกลุ่ม Open Chat ของบุตรกับบุตรเนี่ยนะคะ สามารถขอเข้าร่วมฟรีได้นะคะ ก็พิมพ์ว่า พิมพ์ว่าอะไรดี พิมพ์ แอดไลน์ แอดโยคะ by บุตร ก็จะมีลิงก์ให้เข้าร่วมกลุ่ม Open Chat เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้รับแจ้งข่าวสารจากบุตรนะคะ เวลามีคอร์สฟรีต่างๆนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นส่วนลดจากร้านค้าสุขภาพต่างๆ บุตรก็จะมาแจ้งด้วยนะคะ เข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ได้เลยนะคะ แอดไลน์ แอดโยคะ by บุตรนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโยคะก็ได้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่เห็นกลุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่เคย add แล้วมา add ใหม่เนี่ยจะมีกลุ่มให้กดเข้าร่วมได้ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาเป็นสมาชิก Young Living กันเถอะนะคะ ชักชวนทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้หนังสือเล่มนี้ แล้วก็ทำตาม workbook ดีงามมากชอบนะคะ แล้วก็ได้เรียนกับครูเก๋นะคะ อันนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วที่ หาซื้อไม่ได้ <laughs> คือได้ข่าวว่าปกติครูเก๋ถ้าจะไปเรียนกับครูเก๋เนี่ยนะคะก็ สี่หมื่น นะคะ แต่อันนี้คือฟรีนะคะ คุ้มจริงๆค่ะ ฝากไว้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ รีบเข้านะคะ เพราะว่าโลกเรากำลังเดือดร้อนนะคะ และ สิ่งนี้จะช่วยเราได้ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย